สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปนะคะดวงนะครึ่งเดือนแรกนะคะมกราคมนะของชาวธาตุลมนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะชาวธาตุลมได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีมิถุนมีตุลมีกุมนะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุนตุลกุมในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะโดยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปค่ะจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้นะหรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆนะคะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะขอแค่ตัวคุณเองมีคนได้คิดถึงคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะโอเค เรามาดู พลังงานหลักของธาตุลมกันก่อน นะฮะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ขอไพ่ให้ชาวธาตุลมหน่อย ดวงความรักคุณเป็นยังไงสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร มีไพ่เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ มันมีภาพในจินตนาการค่อนข้างเยอะ ภาพในจินตนาการค่อนข้างเยอะ บางสิ่งมีอยู่ในมือบางสิ่งยังไม่มีอยู่ในมือแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นภาพ ความจินตนาการมากกว่า มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้แต่เห็นแต่คว้ามาไม่ได้ นะคะในบางเคสหมายถึงการมูการไหว้การขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะแล้วก็ กำลังหมายถึงสภาวะของคนที่เผอิญเข้าไปอยู่ในโหมดของทางเลือกตัวเลือกอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ค่ะที่มีทางเลือกตัวเลือกเยอะหรืออาจจะเป็นตัวเขาเนาะที่ดึงเราเข้าไปแล้วฉันก็กลายไปเป็นตัวเลือกของเขาเลยอะไรแบบนี้นะอ่ะไปดูกัน ว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะมาดูค่ะ ขอให้ความรู้สึกของคุณก่อนนะธาตุลมคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา มีไพ่โฟนขึ้น มีโฟมีไพ่สี่ไม้ Strength นะคะ Hermit นะคะ อืม มีแปดดาบ แล้วก็มีไพ่ สี่เหรียญเราไปดูพลังงานเขานะเขารู้สึกไงกับคุณคะชาวธาตุลม ควีนถือไม้ค่ะ อืม มีหกดาบ ออกมาพี่ก็ให้นะ มีห้าเหรียญ มีสองไม้ พลังงานค่อนข้างห่างเหินนะ อืม เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ Lovers ค่ะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลย สลับกันได้นะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกัน ในหน้าไพ่ ในความรู้สึกที่คุณมีในความสัมพันธ์นี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณรู้สึกดีกับคนคนนี้มากๆ พี่มองว่าก่อนหน้านี้ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้ชีวิตอิสระมาเยอะ แล้วก็โฟกัสแต่หน้าที่การงานของตัวเอง คุณไม่ได้อินกับความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้น ไม่ได้อยู่ในโหมดที่เวลาใครมีคนรักฉันจะต้องมีด้วย มันไม่เกี่ยว ถ้าคุณไม่คลิก คุณก็ไม่ คุณก็ไม่เลือกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แต่พอได้มาเจอความสัมพันธ์กับคนคนนี้ มันก็อยู่จะอยู่ในโหมดที่เรามีความรู้สึกว่า เขาทำให้เรารู้สึกคิดถึงคำว่าการมีครอบครัวขึ้นมาได้ ไม่สำคัญว่าคุณอายุเท่าไหร่ อยู่ดีคุณก็คิดขึ้นมา ว่าถ้าฉันจะมีครอบครัวหรือจะเป็นคนนี้หรือเปล่า หรือจะเป็นคนนี้หรือเปล่าที่ ที่ทำให้เราอยากจะลงเอย อยากจะใช้ชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ รู้สึก นึกอยู่ในใจ บางท่านน่ะยึดติดขังกับตัวเองว่าเราอยู่คนเดียวมานาน การที่เราจะไปมีครอบครัวมันใช่จริงๆหรอ คนคนนี้จะดูแลเราได้จริงๆหรอ นี่คือเคสที่หนึ่ง เคสที่สอง เหมือนที่พี่บอกมาเลย แต่มันอยู่ในโหมดที่ เรารู้สึกว่า พอเราไปเจอด่าน เราไปเจอเขาตอนที่มันช้าไป บางท่านเราไปเจอคนคนนี้ตอนที่เรานี่แหละไม่โสด แต่บางท่านเราไปเจอคนคนนี้ตอนที่เขาไม่โสด นั่นแปลว่าไอ้ที่เราพยายาม ไอ้ที่เรารู้สึกมา มันคือสิ่งที่สุดท้ายเราก็ไปอยู่ในจุดที่ ถูกขังไว้ เราทำอะไรกับมันไม่ได้ เราได้แต่แบบกอดเก็บความรู้สึกตัวเองไว้ แต่ว่าเราไม่สามารถปลดปล่อยออกไปให้เขารู้ออกไปให้ใครๆรู้หรือสถานะมันเปิดเผยได้นะคะ อืม เคสต่อมา มันสามารถหมายถึงความสัมพันธ์ของคนที่มีระยะทางไกลได้นะคะ ตัวเรากับเขาเนี่ยมี plan ที่จะเดินทาง ไปไหนมาไหนด้วยกัน บางท่านอยู่กันต่างถิ่นแดนไกลเนาะ จากในหน้าไพ่ที่ขึ้นเป็นไพ่ห่างนะคะ ต่างถิ่นแดนไกล เราอยู่ที่นี่เขาอยู่ที่นู่น คราวนี้เนี่ยปัญหามันจะติดอยู่ตรงที่ว่ามันมีอยู่คนหนึ่งอะที่มีปัญหาในเรื่องของเวลา ในเรื่องของการบริหารเวลาในเรื่องของการบริหารในเรื่องของเงิน เพราะว่าการที่จะออกไปใช้เวลาด้วยกันเนี่ยแอบมีความคิดอยู่นิดนึงว่าอ่ะเรื่องเวลาใช่ถ้าถ้าสมมติเราไปเที่ยว แต่เราเอาเวลานี้ไปทำโอมันจะได้เงินเยอะมากเลยนะมันมีคนคิดในเนี้ยอยู่อยู่ลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ แล้วก็ อีกอันนึงมันก็คือจังหวะที่เหมือนแบบช่วงเนี้ยมีค่าใช้จ่ายหรือมีอะไรค่อนข้างรัดตัวค่อนข้างเยอะ ในบางท่านน่ะอยู่ในโหมดของตัวเขานะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเวลาจะทำอะไรเขาก็เลยเหมือนแบบที่จะต้องคิดถึง ตัวครอบครัวก่อนที่จะคิดถึงความสุขของตัวเอง อืมมันก็เลยเอฟเฟกต์และส่งผล ส่งผลมาถึงตัวคุณทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ โห เขาไม่ priority เราเลยอะไรแบบเนี้ย ได้ นะคะ อืม เวอร์ชันประมาณนี้เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เราได้เจอใครสักคนหนึ่งในวันที่ในวันที่ความสัมพันธ์มันมาถึงทางตันน่ะแล้วเราไม่รู้จะไปต่อยังไงเราได้แต่แบบ สวดมนต์ขอพรไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวอร์ชันประมาณนี้ค่ะ อืมมาดูหน้าไพ่เขานะคะในความรู้สึกของเขานะ มีควีนไม้มีหกดาบห้าเหรียญสองไม้เก้าถ้วยและ Lovers คนคนนี้สัมผัสได้ถึงความเป็นเนื้อคู่ เขาคิดกับคุณเกินเพื่อนแน่ๆไม่ว่าปัจจุบัน คุณจะมีใครหรือเขาจะมีใครอยู่อันนี้ต้องพูดตามตรงแต่ว่าในเวอร์ชั่นตรงนี้เนี่ย มันเป็นเวอร์ชั่นตรงที่ มีคนใดคนหนึ่งค่อนข้างมีทางเลือกตัวเลือกเยอะหรือเปล่าหรือคิดว่าอีกคนหนึ่งมีทางเลือกตัวเลือกเยอะหรือเปล่า นะคะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องมีการ take ระยะห่างซึ่งกันและกันถามว่ามันมีความคิดถึง มี น้อยใจไหมน้อยใจ สิ่งที่สัมผัสได้ตอนนี้สภาวะที่ถ้าคุณและเขามีจังหวะที่มันค่อนข้างห่างกันมันเกิดเรื่องของความน้อยใจเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่ได้กำลังน้อยใจอยู่มันก็คือตัวเขาอะแต่มันมีคำว่าน้อยใจนะมีคำว่าน้อยใจมีคำว่าถอยห่างออกมานะคะในความสัมพันธ์นี้อยู่ไม่ค่อยดูแลกัน ห่างกันมีความคิดถึงอยากที่จะเจอ แต่ก็น้อยใจในวาสนาว่าทำไมมันเจอกันยากจังว่าทำไมมันมีอุปสรรคว่าทำไมทำไมมันยากจังอะประมาณเนี้ย นะในหน้าไพ่เป็นประมาณนี้ นะคะ อืมยิ่งถ้าตอนนี้นะตัวเขาเองมีความรู้สึกว่า แต่ก่อนคุณเคยอยู่แบบตัวติดกับเขาอะไพ่ห้าเหรียญอะไม่ว่า สถานการณ์ความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรอะ ยากดีมีจนอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยคุณยังเคย standby อยู่ตรงนั้นตลอดแต่ปัจจุบันมันไม่มีไง ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่มีมันอาจจะไม่มีเพราะว่าตัวเรารู้สึกเราไปต่อไม่ได้หรือมันอาจจะไม่มีเพราะว่า รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เราเป็นได้แค่เพื่อน หรือต่างคนต่างสนใจเรื่องเรื่องของงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แต่สิ่งที่มันเชื่อมจิตถึงกันก็คือไพ่คนที่ที่ที่รู้สึกถึงกันน่ะ เนอะ รู้สึกถึงกันได้อะไปดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะ ชาว ธาตุลม แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรขอไพ่หน่อย มีเก้าไม้มาเชีย เก้าไม้เป็นหนึ่งในไพ่เมื่อยขาเหมือนกันนะ ยืนรอนะคะ มีเก้าไม้มีวิวค่ะ สิบไม้เอาแบกกันต่อ แบกไปไหน มี The Fool นะคะ แล้วก็มีไพ่แปดถ้วยเออห้าถ้วย sorry ค่ะ สายตาพี่ก็ไม่ Strength ในหน้าไพ่ที่ขึ้นมาในแนวโน้มของความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะ พี่รู้สึกมันจะมีจังหวะที่ เรา control ไม่ได้ด้วยไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาอะไรที่นัดหมายไว้อะไรที่ เราคุยกันไว้มันมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงได้เลยอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งมันมาจาก การแบกรับภาระความรับผิดชอบของคนทั้งคู่พี่มองอย่างนั้น นะคะพอเกิดสภาวะแบกรับความรับผิดชอบของคนทั้งคู่มันเลยทำให้ขาดการใส่ใจ นะจากที่เห็นนี้เป็นดวงในเดือนมกราครึ่งเดือนแรกนะเพราะฉะนั้นชาวธาตุลมถ้าเราต่างคนต่างเข้าใจเขาอะณวันที่เรายุ่งณวันที่เขายุ่ง ในเกสของคนที่ไม่ใช่เราสองสามคนนะเราต้องทำความเข้าใจ นะคะคุยกับเขาแล้วพร้อมที่จะปรับแผนนะเพราะว่าในความสัมพันธ์เนี่ยในทุกๆความสัมพันธ์ไพ่สเตนขึ้นมานั้นแปลว่าสิ่งที่จะสามารถรักษาความสัมพันธ์ไม่ได้ก็คือเรื่องของสติ เหวี่ยงทำไมล่ะ สมมุติเราโมโหมากเลยเรานัดเขามาใช่ป่ะเขาไม่มาอะไรเงี้ย ถ้า ถ้าเขาไม่มาเนี่ยถ้าเขามีการบอกเราล่วงหน้าว่าเขาจะไม่มาไม่ได้ให้เราไปรอเกอร์พี่ว่าอันเนี้ยพอฟังขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าเขาให้เรารอเกอร์โดยที่ไม่แม้จะเท็กซ์มาบอกหรือไม่แม้จะโทรมาบอกเสียเวลาแค่ไม่เกินห้าวิเนี่ย ทำไม่ได้อันเนี้ยองค์แม่ต้องลง ก็ลงไป <laughs> แต่ถ้าสมมติว่าเขาทำ อย่างน้อยๆเราต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจนะคะนี่คือเคสที่หนึ่งนะ เคสที่สองถ้าเป็นเรื่องราวของของเราสองสามคนเนี่ยไพ่บอกว่ายังไงเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องปล่อยไป เพราะว่าจังหวะที่มาเจอกันในวันที่ไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ คนที่อยู่กับเราอ่ะคือคนที่ใช่แล้วหรือคนที่จะมาใน next station คือคนที่ใช่ รอหน่อยอดทนหน่อยเพราะ Wheel of Fortune ขึ้นมากับ The Fool เหมือนมันก็จะมีสถานการณ์เข้ามาให้ตัวคุณได้เห็น แล้วตัวคุณได้เปลี่ยน พอตัวคุณได้เปลี่ยนคุณก็จะเป็นอิสระ จากความทุกข์จากภาระจากการเมื่อยขาเมื่อยแข้งของคุณที่คุณต้องยืนต้องรอต้องแบกรับ ความรู้สึกนี้ไว้แล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้ แน่ๆ แน่ๆนะ จากในหน้าไพ่ ไปดูซิ ไพ่หน่อยนะคะ แต่คุณจะเข้มแข็งขึ้นเลยนะ พอขึ้น The Fool เนี่ย Wheel of Fortune The Fool Strength เนี่ย คุณจะแบบมองความรักความสัมพันธ์เป็นเรื่องที่เราเราเข้าใจเรา control ได้ ขอไพ่ค่ะ ไพ่แนะนำชาวธาตุลมนะคะ ไพ่พระก็มา Hierophant จ้ะ มี Hierophant มีไพ่หนึ่งดาบนะคะ มีไพ่หนึ่งไม้นะคะ มีไพ่เก้าเหรียญนะคะ อีกนิดสิ ในถ้วย แน่นอน Temperance ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คาดหมายไว้ ไพ่ขึ้นมาบอกเลยค่ะว่าในความรักความสัมพันธ์นะ เมื่อไหร่ที่เราเอาความถูกต้องเป็นที่ตั้งนะ เอาความแฟร์เป็นที่ตั้ง เอาศีลธรรม เอาความดี ความเชื่อ บนความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เบียดเบียนใครเป็นที่ตั้ง final คุณชนะแน่นอนขึ้นหนึ่งดาบกับหนึ่งไม้ด้วยการมีคนใหม่ ใช่ถามว่าแล้วทำไมฉันต้องโสดอยู่ตอนนี้ล่ะ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามา เดี๋ยวก็มีคนมาจีบ เดี๋ยวสถานะคุณก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างที่คาดหวังไว้อยู่แล้ว อย่างที่คุณไปอธิษฐานคุณไปขอพรไว้ คนที่อยู่ในมือคุณตอนนี้ที่คุณคิดถึงบางทีก็ก็ไม่ใช่ไง ก็ไม่ได้ตรงตามนั้น บางทีเราไปเลฟขอเลฟไว้ตามนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราคาดหวังให้คนที่เรานึกในใจอะเปลี่ยนให้มาเป็นคนที่ตรงตามเล็บ นึกออกไหม มีการปรับตัว โดยที่เขาไม่ได้รู้ตัวเขาต้องปรับ แต่เราอยากได้แบบนั้น ซึ่งเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะบอกว่า เอาคนใหม่ที่เขาเป็นแบบนี้ไปเลยง่ายกว่าไหม อย่างเงี้ย เรื่องบางเรื่องเปลี่ยนได้ เรื่องบางเรื่องเปลี่ยนไม่ได้ เหมือนเราเกิดมาเป็น เป็น เชื้อชาติไหนอะเราคือเกิดมาเป็นเชื้อชาตินั้นสัญชาติเปลี่ยนได้ถูกไหมแต่เชื้อชาติเปลี่ยนไม่ได้คล้ายๆกัน คล้ายๆกันเหมือนเราอยากได้คนแบบนี้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าแล้วฉันจะไปเปลี่ยนเขาได้ยังไงเอาคนใหม่ที่เป็นแบบนี้ไปเลยน่าจะดีกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอ แล้วช่วงระหว่างระยะเวลาที่คุณจะได้เจอคุณจะอยู่ในโหมดโสดสวยหล่อรวยมากการันตีด้วยไพ่ใบนี้ เหงาบ้างนิดหน่อยนะไพ่ใบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเมื่อถึงเวลาจังหวะกำลังที่พลังงานบุญของคุณน่ะ พลังงานที่ดีเนาะบุญนั่นแหละนะเสมอกันบุญเสมอกันศีลเสมอกันสิ่งดีๆเสมอกันจะดึงให้คนคนนี้ก้าวเข้ามาและจังหวะนั้นน่ะสิ่งที่คุณคิดไว้ว่ามันแบบโหภาพนิยายมากเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย มันจะเป็นภาพที่มันสามารถอยู่ตรงหน้าคุณได้จริงๆอ่ะ อืมประมาณนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงนะครึ่งเดือนแรกหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะของชาวธาตุลมในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันค่ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment นะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะพี่ลงคลิปที่ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ